บ้านบึงโน มียังไงเปิดประเด็น ทำสิ่งที่มีดีทำสิ่งที่มีให้ดี ของโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง แล้วก็ทุ่มมาที่นี่เลย และต่อยอดเพื่อความยั่งยืนก็คือที่บ้านเดือไฮไลท์หมดจะมาที่นี่เลยทำอะไรยังไงแบบไหนที่นี่ แล้วจะขยายผลต่อไปอีก15หมู่บ้าน หมู่บ้านยั่งยืนเรานะ ภายในเดือนธันวาคม เริ่มหน้ายุ่งแล้ว
อืม
หน้านิ้วคิ้วขมวดแล้ว ธันวา66แล้ว อีก หนู189ลบด้วย16เหลือเท่าไหร่
73 170
173ไหม
โอเค
และจะต่อยอด อีก173หมู่บ้านให้ครบ189หมู่บ้านภายในปี 2500 อบรมเนี่ย8เขาจะนำเสนอผลงานในอำเภอเอาโครงการนี้เป็นหลัก คือถือว่าเป็นคลังอาหาร คลังอาหารก็คือ มันอาจจะมีทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง บ้านหลังหนึ่งครัวเรือนหนึ่งมี30ชนิดพืชผักสวนครัวรู้กินได้ให้ตามโปรเจกต์นี้นะก็คือ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง แล้วเราก็มีคือทุกหลังคาเรือนเนี่ย มีผักมีครัวมีพืชผัก ผลไม้ กิน ปลูกความเป็นพี่น้องบ้านเดือเนี่ย เราต้องคงเอาไว้ในเรื่องของรูปแบบกระบวนการ โดยมีผู้ใหญ่บ้านหลายหมู่บ้านจินดาก็มาเป็นกองเชียร์มาช่วย คือตอนนั้นเนี่ยเอาพูดรวมๆก่อนเนาะ ถ้าการตอบเนี่ย อะไรที่พอเสริมก็ได้เสริมเข้าไป บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง หลักของมันเนี่ย ก็คือ เราเอาเรื่องนี้ บ้านเรานี่ต้องเข้าใจก่อนเนาะ เป็นหมู่บ้านหนึ่งใน โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน16หมู่บ้านในอำเภอนี่จะเป็น หมู่บ้านที่จะก้าวให้เป็นพัฒนาให้ยั่งยืนอยู่16หมู่บ้าน ถ้าจะว่าก็คือว่าอย่าไปว่าเรา ตกเกณฑ์จปทอะไรไม่ใช่นะคือความหมายก็คือ มัน หันซ้ายหันขวาในส่วนหนึ่งเนี่ยมันเอาไผสิเป็นตัวแทน ตำบลเราเนี่ยไอ้ทีมงานประเสริฐศักดิ์กับผู้ใหญ่บ้านเราก็คุยกันเอาบ้านนี้เป็นตัวแทนถูกต้องไหม เอาบ้านนี้เป็นตัวแทนคือพัฒนาให้ยั่งยืนเราใช้ว่าพัฒนาให้ยั่งยืน รายละเอียดพัฒนาให้ยั่งยืนเนี่ยทำอะไรยังไงแบบไหนมันจะมีหลักเกณฑ์เยอะแยะเลย ไอ้ที่นายอำเภอพูดเมื่อกี้คลังอาหารก็ใช่จบทบ้านเรามีตกอะไรไหมบ้านนี้
ไม่มีครับ
ไม่มี ก็คือ เพราะวันนั้น ทีมที่จะมาก็ถามอยู่นายบ้านนี้จบทเขาตกไหม ไอ้เราตกหรือเปล่าวะไอ้เราก็เสียวๆเรื่องที่เราคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา หรือ
รายได้
รายได้ตกไหม
ไม่ตก
สูบบุหรี่
ไม่มีไม่ตกสุขภาพอะไรผ่าน เหล้าก็ไม่ดื่มค่ะ ดีหมดค่ะ ดีหมด
นี่เขาต้องว่าสิ่งที่ดีเพราะว่า บ้านเราจะเป็นบ้านแบบอย่างต่อไปของบ้านอื่นตำบลอื่นนะ บ้านเดือนี่ พอมันนั่นได้ปั๊บเนี่ย มันจะต่อยอดไปถึงบ้านอื่นด้วย ถามว่าบ้านอื่น ก็มีดีเหมือนกันแต่เราก็เอาในสิ่งที่ดีของบ้านเราไปต่อยอดอย่างเช่นการรวมตัวของบ้านเราเนี่ย ในเวลาไม่กี่วันไม่กี่อาทิตย์เนี่ย เราสามารถที่จะทำอะไรต่างๆให้สำเร็จรุ่ล่วง100 กว่าครัวเรือนเนี่ยประชากร500 คนเนี่ย ประชากรเท่าไหร่
503 คน
อยู่จริงเท่าไหร่
จริงเท่าไหร่จริง 400
493
นี่
ตอบให้ตรงไปเลย
คือเวลาตอบ
ตรงน้ำกันเลย
วันที่13นะเขาจะแบบนี้แหละ
เอาน้ำกันเลย
พอดูแล้วดูทรงแล้วอย่าเกรง อย่าเกรงใครจำอะไรได้ สวนขึ้นแบบนั้นเลยนี่ แบบนั้นเลยขอบคุณมาก
ถูกไม่ถูกก็ช่างถูกไม่ถูกก็ช่างมันให้มัน
แล้วถ้าสมมติตอบไปแล้วอย่าไปเบรกกันเนี่ย เฮ้ยบอแม่นตายเลย คือบิดก็บิดก็เฉยไปเลย เงียบเลย
เขาไม่รู้ดอก
คือไปจีบผู้สาว จับมือเขาแล้วเหรอเสื้ออยู่นั่นนะ นั่นแหละเขาก็ยิ้มมุยๆให้อยู่ดอก นะ ที่กังวลที่สุดก็คือ ที่พูดเมื่อกี้เนี่ย เอ๊ะบ้านเรา นี่นายก็ต้องคอมเมนต์เขานะพรุ่งนี้ตอนเย็นเนี่ยพ่อใหญ่ เพราะว่า เวลาที่ภาษาพูดเขาจะพูดอย่างนี้ ว่า บ้านนี้ตกเกณฑ์อะไรบ้านนี้ตกเกณฑ์อะไรซึ่งมันจะทำให้พวกเราเฮ้ย นายอย่าไปพูดเรื่องตกเกณฑ์นะเราไม่ได้ตกเกณฑ์แต่เป็นหมู่บ้านตัวแทนหมู่บ้านในการที่จะก้าวพัฒนาให้มันยั่งยืน อย่าพูดไปทำนองนั้น ถ้าเขามีหลุดปากมาว่าเป็นหมู่บ้านตกเกณฑ์อะไรเหรอนี่เขาก็อย่าไปน้อยใจนะเพราะในรายละเอียดเอกสารเนี่ย ในโครงข่ายมันจะว่าไปลักษณะแบบนั้นแต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่ เพราะตอนนั้นเนี่ยเขาให้คัดเลือกขึ้นมาตำบลละ1หมู่บ้าน นายอำเภอก็เอาในใดดีแล้วบ้านไหนก็มันก็บ่ตกนะแต่มันต้องมีส่งประกวด ถึงเป็นบ้านโนนตูมของไอ้ตุง ถึงเป็นบ้านงิ้วของเนี่ยไอ้ อะไรนุชเนี่ยผู้ใหญ่นุชเนี่ยพนาเนี่ย
พันนาเนี่ยเหรอครับ พันนาครับ
ใช่ ถึงมาเป็นบ้านเราบ้านเดือก็ให้เครดิตกำนันกับผู้ใหญ่บ้านคุยกันนะก็เลยต้องเรียนกรรมการเขาพ่อผู้ใหญ่เด้อ ต้องเรียนกันก่อนว่า ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย เราถือว่าเป็นตัวแทนของตำบล ในการเป็นตัวอย่างในการพัฒนาให้ยั่งยืน คู่กันจริงๆแล้วเนี่ยมันบ้านอื่นก็สักเท่าๆกัน แต่เมื่อในตำบลนั้นๆเลือกบ้านนั้นๆเป็นแล้ว เขาก็ต้องย่างไป ก็เหมือนกับที่นายอำเภอเป็นตัวแทนไปอบรมทั่วประเทศนี่แหละก็เหมือนกัน แต่มันก็จะมีสิ่งอะไรต่างๆมิติต่างๆตามเข้ามาก็คือ เอาอย่างน้อยละนายอำเภอก็นอกจากขี่รถไกลไปไกลมายังไปประชุมก็ได้มาแวะหลายเทื่อ จบเจือ ได้มารู้จักมักจีกับภาวินกับไอ้ปีชากับทีมงานบ้านเรา อย่าลืมเตือน ว่าโทร ไม่ต้องนิมนต์ท่านพระครูตุลแล้วนะ เพราะปรับลดลงเยอะเลย คือตัวนี้อาจจะมานั่งคุยกันเครื่องเสียงอาจจะเป็นเครื่องเสียงน้อยธรรมดาเรานี่แหละ แล้วทีนี้ ในกระบวนการที่เขาจะถามอะไร มันจะมี เดี๋ยว พอพรุ่งนี้เขาเข้าพื้นที่หรือได้อะไรมาปั๊บจะโยนประเด็นลงมาก่อน เขาจะถามอะไรเพราะที่มาในพรรคพวกกันทั้งนั้น มันจะได้ไปน้ำกันได้เขาก็ ทำให้มันจบกระบวนการที่ลงมาเพื่อเสนอปลัดกระทรวงอธิบดี ปลัดกระทรวง มหาดไทยคือใหญ่สุดแหละของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย เขาจะได้สรุปผลงานโครงการนี้ อะไรซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีในหมู่บ้านเราก็ตอบให้มันจบมันงาม เน้นไปที่ เอาอย่างเช่น กระบวนการ เอาบ้านบึงโนนี่เป็นแม่แบบให้เรา จริงๆแล้วในบ้านเราก็เป็นแม่แบบของตัวเองมาแต่ไหนแต่ไร แต่อำเภอนี่จับคู่ให้เฉยๆอย่างที่ผมให้ข้อมูลเมื่อกี้ว่า ทำสิ่งที่มีให้ดีวงเล็บไปเลยว่าบ้านบึงโนและต่อยอดเพื่อความยั่งยืน นอกจากวงเล็บว่าบ้านบึงโนอย่างนี้ก็คือวงเล็บบ้านเดือเราด้วยเนี่ยเพราะเรามันก็ทำอยู่แล้วเพียงก็มักเขียนหน้าท่าปากตื่มใส่ซื่อๆ ต่อมาหาบ้านเดือ ทุกบ้าน มีการปลูกผักสวนครัวแล้วกินได้ มันเป็นคลังอาหารประหยัดเงิน จากที่เราจะซื้อผักกำละ5 บาท มัดละ10 บาทเฮาก็ประหยัด เห็นบ่ประหยัด นั่นคือผลดีแล้วอะไรอีกมันโยงไปหาในเรื่องของ ความสามัคคีในหมู่บ้าน เพราะเฮาเห็ดนู่นนี่นั่นตามตอกซอกซอย แบ่งปันกันได้ด้วย แลกเปลี่ยนกันได้ด้วย เอาบ้านนี้มีมะเขือ บ้านนี้มีสาระแหน่ บ้านนี้พ่อผู้ใหญ่มี ผักอีเลิศ ย้ำสิแกงอ่อมน่องงัว แลกไป ไปเอาทางนั้นมา ทางนี้จะซุปมะเขือ จะซุปมะเขือมาเอาจากนี่ไปแลกกัน เนี่ยมันมองได้หลายบริบท แต่ที่นายอำเภอพูดตรงนี้นี่มันเป็นเรื่องของหลักทฤษฎีแต่หลักปฏิบัตินี่คนบ้านเฮานี่พึ่งพาอาศัยกันอยู่แล้ว ดูนะ ถ้าพูดไม่ตรงประเด็นอะไรไงเราเสริมมันนะเพราะเมื่อถึงตอนนั้นปั๊บ มวยเราจะเซ อย่าไปเครียด เวลาเขาถาม เราก็เอออไปตอบช่วยกันเสริมกัน ถ้าในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ไหม ได้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย <coughs> มันเป็นวงกลมหลักมีเหตุมีผล
ภูมิคุ้มกัน
มีภูมิคุ้มกัน แล้วก็พอประมาณ แดดลงมา มีความรู้ มีคุณธรรม สามตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้นั่นคือ องค์ในหลวงรัชกาลที่ 9นี่ มีพระราโชบายเอาไว้แล้ว ถ้าเฮาเฮ็ดตรงนี้ได้ พวกนี้มันจะเป็นติ่งหนึ่งของที่ท่านพระราชทานไว้นะ กับศาสตร์พระราชาเนี่ย บ้านไหนหมู่บ้านไหน หลังไหนที่ทำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือศาสตร์พระราชาไว้ ไข้ โควิด-19 ไม่กระทบ หรือกระทบน้อยมาก เพราะมันพึ่งพาตนเองได้ ท่านมองแบบนั้น ต่างประเทศบางที่เขาร่ำรวยได้ เพราะเขาขายน้ำมัน แต่วันหนึ่งน้ำมันหมด จบ ไปไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ แต่บ้านเฮาเนี่ย เรามีในน้ำมีปลาในนามีข้าวหลักนี้ยังมีตั้งแต่โบราณโบราณ ฉะนั้น โปรเจกต์นี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็คือในเรื่องของการทำให้เราอยู่ในบ้าน โดย ปลูกพืชผักสวนครัวเรากินได้เนี่ยเข้ามาเรื่องนี้นะ แล้วก็จะมี โคกหนองนาโมเดล จะพาไปจบอยู่ตรงนั้นนะ ปีชา นั่นแหละ จะพาเข้าไปนู่น
แต่ป้ายยังไม่มีเลย
ฮะ
ป้ายยังไม่ทำหรือเปล่า
ป้ายไอ้ นั่นทำแล้วถึงทำแล้ว
แต่ผมตัดหญ้ารอไว้นะ ผู้ใหญ่โอผู้ใหญ่ภาวิน
แต่ว่า ถึงขนาดนั้นนี่เรา ไปดู ตอนแรกว่าจะมีร้องรำทำเพลงอะไรด้วยเบิ่งแล้วบ่ต้องละไปดูเฉยๆให้มันจบเวลา แล้วก็นายก็จะพาเขาไปกินข้าวอยู่ในตัวเมืองสว่าง แล้วก็ส่งต่อไปที่หนองคาย ป้ายนี่ถึงทำแล้วเสร็จหรือยังไม่รู้ นี่ปอใหญ่ เมื่ออื่นก็จะ ยุงเติบอยู่ในพื้นที่กับตัวนั้น ลองแพลนให้หน่อยว่ามันควรจะเป็นอะไรแต่ตัวนี้กูกับหนูจะต้องไปดูเรื่อง สคริปต์ให้
กำหนดการกี่โมงกี่คนมา
พี่
เฉพาะส่วนนั้นนะ
เอาที่เราสะดวกตัวยูแบบนี้ก็ได้นี่เราก็กรรมการก็นั่งตรงนี้ผู้ใหญ่บ้านก็นั่งแถวหนึ่งเรา
เอาตัวยูไหม
นายอำเภอก็จะนั่งกับคณะเขาแถวหนึ่ง
เอาตัวยูหรือตัวที
ขยับ ให้มัน balance ก็แล้วกันคือให้มันตัวนี้มันอยู่ในช่องว่าง
ได้ได้
ภาวิน อันนี้มันเสาเต็ม
เอาโต๊ะอยู่นอกเสา
ให้โต๊ะอยู่ตรงกลางเสาเนี่ย
ตรงกลางไกลไปนะ
ไอ้พวกนี้ก็จะนอกเสา เอ๊ะโครงการนี้ทำไมบ้านเราถึงทำ ไม่รู้ครับ ท่านนายอำเภอให้มาทำเมื่อ 3-4 วันที่แล้วครับ <laughs> เขาก็ต้องบอกว่าอ๋อ บ้านของเราเป็นหมู่บ้าน หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนของอำเภอ1 ใน 16ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย บ้านเราเนี่ยโครงการที่ เรานั่นนำเสนอขึ้นมาก็คือเครื่องจักสานแม่นบ่ เครื่องจักสานซึ่งเราก็มาโชว์ตรงนี้ แต่เรื่องคลังอาหารก็เป็นเรื่องสำคัญ
นะ
พวกเรา
นัด
ก็เลย
19 นาฬิกา
ทำโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองครับ
ร้านนานา เออเออเออ รู้จักไหมรู้จักไหมร้านนานา
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองท่องให้ได้
เออร้านนานาสว่างแดนดินมันจะอยู่ทางไปอุดรจากสองดาว
ใช่ไหม บ้านนี้มาปลูกผักกินเองคลังอาหารแต่ที่ตามโปรเจกต์โครงการของเรา
เออเออ เลี้ยว ซ้ายมาเลยประมาณสัก 500 เมตรนะ
16ตำบลเนี่ยที่เราส่งไปแต่ละหมู่บ้านจะส่งไป
ประมาณนี้ อยู่ทางซ้ายมือเลย
บ้านเฮาเนี่ย
ทางไปอุดรทางซ้ายมือโอเค
เป็นเครื่องจักสาน
ครับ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 
บ้านโนนตูมเนี่ยมันทำอะไรวะ
เพาะเห็ดฟางค่ะ
เห็ดฟาง แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนั่นคือเป็นเพียงโปรเจกต์ที่จะ เพราะชื่อตัวใหญ่นี่ห้ามต้องไปจำดอก สว่าง เกษตรพัฒนา ชื่อโครงการทั้งอำเภอนี่จะเป็นตัวนั้น มันสิยาวโพดที่เฮาสิหลงเอาเป็นว่า ของเฮานี่อยู่ในหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน บ้านเดือหมู่ที่8ตำบลท่าทองเป็น1 ใน 16หมู่บ้านนั้น โดยโปรเจกต์จริงๆคือตัวนั้นน่ะตัวเครื่องจักสานแต่ที่มาทำตัวนี้เพราะเรามองในเรื่องคลังอาหาร กับในเรื่องของการต่อยอดขยายผลซึ่งเรามีอยู่แล้ว ปลูกพืชผักสวนครัวโลกินได้ มันมีรายได้เสริมเข้ามามีประหยัด เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย เนี่ยตามหลักของพัฒนาชุมชนเขาเนี่ยแหละ จึงทำโครงการนี้ให้มันเป็นรูปธรรม บ่จักครับท่านในเพื่อให้มาเห็ดกลุ่มซุ่มเห็ดอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ได้แล้ว ซุ่มผมยังงงๆอยู่กันเนี่ยข้าพเจ้า ผูกคอตายใต้ต้นมะเขือคืนเสร็จโปรเจกต์นี้ตกเลย
เขาจะไปตัดต่ออยู่ในนั้น
ทีนี้หลักพื้นฐาน ต้องเข้าใจนะว่ากลุ่มที่มาเนี่ย คือเป็นเขาเรียกก็คือตะกศิลาของกรมการปกครอง เขาจะเป็นคล้ายๆกับ หม่องเข้าไปเฮี้ยนน่ะ เขาจะไม่เก่งด้านงานในพื้นที่นะ เขาจะเก่งตำรา เขาจะไม่เหมือนกับของพัฒนาชุมชนหรือเกษตร แต่เราสามารถที่นำเสนอได้ บ้านเราเอาบ้านเดือเรามีดีอะไรคะมีดีเลยครับอ๋อบ้านเรา ไม่ตกเกณฑ์จปฐ ทั้ง5หมวด38ตัวชี้วัด ไม่ตกเลย ไม่มีการกินดิบ ไม่มีสูบบุหรี่ มันสิสูบกระยากับอย่าไปว่าฮอด <laughs> ไม่มีการกินเหล้ากินยาเมาไม่รู้เกณฑ์ยังไงมั่งไม่รู้นะ เพราะนั่นเขาต้องประมาณกินเป็นอาจินมันถึงจะนั่นน่ะ เรียนก็เรียนภาคการศึกษาภาคบังคับก็เรียนหมดทุกคนอันนี้คือจุดแข็งบ้านเรา แล้วก็ เรานี่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของครัวเรือนทั้ง503คน100กี่ครัวเรือนปะ124ครัวเรือนแน่ บ้านนี้บ้านเราแม้ว่าจะเป็นหมู่บ้านซึ่งเล็กแต่เราก็มีผู้นำซึ่งแข็งขันมีอดีตพ่อกำนันของตำบลท่าทองอยู่ที่นี่ เนี่ยแบบเนี้ย นะเขาก็ว่าไปเลย นะครับ แล้วก็ นอกจากที่เรา เน้นหนักรณรงค์เรื่องโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง เพื่อให้บ้านเรามีคลังอาหารแล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็นตัวอย่างให้กับบ้านอื่น ก็ว่าไปทำนองเนี้ยจปฐเป็นยังไง เกษตรอาสา เป็นยังไงอสมเป็นยังไงเขาอาจจะถามหรือไม่ถามเราไม่รู้ เนี่ยแบบเนี้ย โรคภัยไข้เจ็บ เพราะเขาจะมาพร้อมกับโพยกระดาษไม่รู้กี่หน้า3 หน้า5 หน้าเขาจะถามเป็นไงครับ คืออาจจะ คุยเปิดประเด็นเปิดหัว วางสเต็ปอย่างนี้ว่าพอมาปั๊บจากเดิมที่เราจะแห่เข้ามาไม่แห่ละ มาก็มาจอดจึ๊กนี่เลย แต่จะพาถ่ายรูปตรงข้างหน้าก่อน ไม่ต้องจ้างเอาของเราเลย
เอาในบ้าน
แต่ใหญ่มันหอนใหญ่ให้มัน
ในบ้าน
โลเทสโลเทส อาจจะเป็นเครื่องเสียงอี เครื่องเสียงแบบเฉพาะในตรงนี้ไม่ต้องจ้างแบบบระหึ่ม
มี ของ ผู้สูงอายุ
นั่นแหละพี่นั่นแหละแต่ว่า พ่อผู้ใหญ่มันจักตู้ล่ะจักตู้
สองตู้ครับ
เออได้
เมื่อ
สองตัว
อื่นเอามาร้องหน่อยเด้อ
ครับ
ถ้ามันใช่ก็เอาแต่สำคัญนี่ผมขอไม้สายเด้
อันนี้เราจ้าง
ของประธานกับของผู้ใหญ่เนี่ยขอไม้สายเฮาบ่มีหยังอาจจะลากสายลบไปลบมาก็ได้
มีไมค์ติดตัวนะ
ไม่ครับมันเครื่องเสียงจ้างไว้เลยครับ
1,500
ของผู้ช่วยโฮม
จ้างไปเลยป่ะ
ครับของผู้ช่วยโฮมบ้านโคกหลวง
อย่างอะไรของพวกหลวง
เอาจ้างก็เอาเลยแล้วมันจ้างเขาแต่เดียว
1,500
โอ้ยเอารถมันจะเสียคำพูด
พอดี
เพราะของไอ้
ครับแม่น
พอดีอยู่
เอาเลย
มันจนสิฮอดมื้อเพิ่นมาเบิ่งคุมื้อ
ก็หมอลำหมดเลย
เขา จะเลิก
เขาอยากลง
หลับหนัดทั้งอื่นแล้วนี่
บรรยากาศคนนี้
ในหมู่บ้านนี่หลักง่ายๆหลักง่ายๆการทำงานเนี่ยง่ายสุดคือลอกกันบ้าน อะไรซึ่งเขามีดีอยู่แล้วเราลอกอันนั้นมา พ่อผู้ใหญ่พ่อกำนันทำอะไรไม่ดีเราลอกนั้นมา สองเอา พ่อผู้ใหญ่เอาพ่อกำนันเป็นที่ปรึกษาเป็นกรรมการเป็นแบบ หลักแค่นี้ อย่าไปทำแปลกแหวกแนวมันจะถูกร้องเรียน ทำไมในอำเภอถึงไม่ถูกร้องเรียนเพราะในอำเภอไปแบบเนี้ย ไปอะไรที่พี่ๆเขาทำไปแล้วไปทำมันกับบ่ได้ จะฟังต้องฟังว่าหัวหน้าส่วนเขาว่ายังไง กรรมการหมู่บ้านว่ายังไงเพราะบางหมู่บ้านเนี่ยไม่ฟังกรรมการ พอไม่ฟังแล้วดึงดันต่อ โดยเฉพาะเรื่องอะไรเรื่องที่มันเกี่ยวเงินกับทอง กองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองอะไรแบบเนี้ย เงินอปปอะไรแบบเนี้ย เงินขวัญถุงเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินอะไรเนี้ย บ้านละ 8,000 ตอนแรกแก 8,000 อยู่ดอกตอนหลับมาตอนหลังมาเนี่ยจะไปใส่เบิดเนี่ยโดน เนี่ยมันต้องดูวิธีการเนี่ยต้องดูแบบนั้นมันเป็นเทคนิคง่ายๆ ในอำเภอก็จะพยายามให้จบก่อนเที่ยง เพื่อจะมูฟต่ออันนี้บ่แม่นว่ารังเกียจ บ่ให้กินข้าวน้ำแต่เฮาบ่แม่นเด้เกรงใจเพราะมันหมายถึงค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มขึ้นมาเนาะต้องเข้าใจ ผมมองว่าแขกไปแขกมาเขาต้อนรับเนี่ยพอลุงเรารับแล้วมันจะได้อะไร ภาพลักษณ์ของอำเภอ หน้าตาของพวกเรามันจะไปแบบนั้น หรือแม้แต่หัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดหรือผู้ตรวจของกรมพชเกษตรอะไรก็ตามที่มาจะดูแล มันเป็นเครดิตของหัวหน้าส่วน จะไป หลายสิ่งหลายอย่างบนอำเภอก็จะให้พ่อใหญ่ว่า เติบนึ่งอยู่ ไอ้ปีชา ปีชาชื่อเล่นอะไรวะ
น้อยครับ
น้อย ตัวมือนั่นตกกระผูกหมานี่เด้อเฮ้ยหรือสิบ่ผูกวะ
ผมจะไปขัง
ถ้ามันบ่กัดถ้ามันบ่กัดก็บ่ผูกก็ได้เฮ้ย
ผมจะไปขังในบ้านนี่
บ่กัดดอกบ่กัด
เพราะว่ามันเหลือแค่นี้ละ
ว่ามันดมมันดม
ถ้ามันดมแป๊บหนึ่ง
แต่ดมก็เป็นตาย่านอยู่
มันอ่อนอัว
ดมแป๊บหนึ่งมันหนี
มันอ่อนอัวครับนาย
มันจะหมั่นเขี้ยวนะคะ
ไอ้
บ่ว่าไปสวนบ่
อนุญาตเอาการ์ดเต็ม
ไอ้ยามไปสวนไอ้น้อยนี่เหงื่อแตกเลยในอำเภอกัดกูซะเนาะกัดกูซะเพราะในอำเภอผมเคยถูกหมากัดพี่
อืม
หมากัดตอนจีบคุณนายนี่แหละ ไปจีบคุณนายมันบ่เป็นหยังดอกแม่ยาย
อืม
มันบ่กัดดอกมันเห่าซื่อๆโอ้เอาเต็มทุกส่วง <laughs> ครับโอ้ยตายกูตายว่ะ
อ๋อแสดงว่าหน้าย่านมันได้หมดเลย
ย่านเลยอ่ะ หมานี่จะกลัวมาก หมาเนี่ยผู้เฒ่าเพิ่นสะเบ้าเด้จักมันแม่นบ่แม่นนะเนาะพ่อเนาะแม่นมันสิซวยหมดปีหนึ่งถูกหมากัดสองเหยียบขี้หมาสิซวยเบิดปีไอ้เหยียบขี้หมาเนี่ยบ่ปานใดมันเหยียบได้ แต่ผมนี่เคยเหยียบมาแล้วขี้หมาเนี่ยตอนอยู่หนองคายซวยเบิดปีอีหลี
เอา
อยู่ศาลากลางหนองคายอ่ะ
ใครอยู่ในหมาผมมันนั่นบ่เห็นขี่มันจักเทียแต่ว่าไม่ขี่หมองเลย
ไปรับม็อบ สังเกตเวลาเข้าพื้นที่เนี่ย จินดาท่านี่จะก้มต่ำไว้
นั่น
บ่แม่นบ่แม่นหยังย่านเหยียบขี้หมา บอกไว้จริงซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาย่านเหยียบไม่ถ้าเหยียบขี้หมาขึ้นรถตู้แล้วมันเหม็นเหม็นมัดหมู่อ่ะมันบ่ได้เหม็นผู้เดียวดิ
เหยียบจะคือ
เออหนูบอกคณะเขาอยู่ตรงนั้นเราจะได้ไปถ่ายรูปด้วย